เติ้ล ธนพลกับสมาชิกใหม่เฉลยแล้วลูกแฝดในท้องลูกใคร เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่หล่อมากความสามารถมากๆคนหนึ่งในวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้สำหรับเติ้ล ธนพล นิ่มไทยสุขทำเอาชาวเน็ตชาวโซเชียลสังคมออนไลน์ถึงกับสงสัยและเป็นประเด็นในตอนนี้ไปเลยถึงกับงงว่าหนุ่มเติ้ล ไปแต่งงานมีครอบครัวตอนไหน อยู่ๆนักแสดงหนุ่มเติ้ล ธนพลก็ได้โพสต์รูปคลิปวิดีโอผลอัลตราซาวด์ซึ่งลักษณะเหมือนเด็กแฝดอีกซะด้วยโดยที่เจ้าตัวยังเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าและแล้ววันนี้ก็มาถึงงานนี้ชาวเน็ตออกอาการงงกับนักแสดงหนุ่มว่าแต่งงานตอนไหนกัน ซึ่งมีชาวเน็ตเข้ามาร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวซึ่งหนุ่มคนนี้นั้นก็ไม่ปล่อยให้เราเดานานซึ่งหนุ่มเติ้ลก็ได้ออกมาเฉลยแล้วว่าผลอัลตราซาวด์นั้นคือลูกของใครโดยเจ้าตัวได้โพสต์คลิปรูปโพลารอยด์ผลอัลตราซาวด์ก่อนจะแพนให้เห็นบรรยากาศของสถานที่พร้อมระบุแคปชั่นว่ารอมาตั้ง60วันได้2ตัวที่แท้เป็นลูกของน้องหมาสุดที่รักของหนุ่มเติ้ลนั่นเองล่ะค่ะ